ต้องตั้งสมมติฐานถูกไหมแล้วเราพิสูจน์สมมติฐานถูกไหม ถ้าเด็กคิดเป็นนะครับสมมติฐานของผมก็คือว่า ถ้าผลสัมฤทธิ์วิทย์และคณิตสูงขึ้น เด็กจะคิดเก่งขึ้น เพราะวิชาวิทย์และคณิตนั้นเป็นวิชาที่ใช้เหตุผลถูกไหมครับถ้าผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น เด็กจะคิดเก่งขึ้น แต่ในทัศนะของผมเนี่ยผมมีความเชื่ออย่างนี้นะครับว่า ในอนาคตเนี่ยความสำคัญของผู้คนความสำคัญของมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์และจิตใจที่แบ่งปันมีสองเรื่อง มีสองเรื่องเพราะเพราะอะไรครับทรัพยากรเนี่ยมันจะร่อยหรอมันจะเสื่อมโทรม พื้นที่จะมีเท่าเดิม ถ้าเราไม่คิดสร้างสรรค์เนี่ยผมคิดว่าเสร็จเลย เราจะคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นปฏิรูปรอบสองเนี่ยถ้าใจผมนะผมก็ไม่เคยเป็นครูสอน วิชาศิลปะนะ ผมคิดว่าปฏิรูปรอบสองเนี่ย ผมอยากจะเอาวิชาศิลปะเนี่ยมาเป็นตัวนำในการปฏิรูปการศึกษา เพราะเด็กเรียนศิลปะเนี่ย จะมีความสุขมากเลยแล้วคิดสร้างสรรค์ ผมคิดว่าวิชาศิลปะและวิชาดนตรีเนี่ยน่าจะเป็น วิชาที่ทำให้คนคิดสร้างสรรค์และก็จิตใจดีขึ้น ผมเชื่ออย่างนี้นะ เพราะเพราะแล้วแล้วผมทำด้วยไม่ใช่ผมเชื่อแล้วมาพูดเฉยๆผมทำหมดนะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงหลานไปเป็นหมอเลี้ยงหลานอีกคนไปเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์เลี้ยงลูกตัวเองเนี่ยผมส่งเลยครับเข้าค่ายศิลปะเข้าค่ายดนตรีแล้วผมเห็นดีทั้งสี่คนเลยผมมีลูกสองคน ผมทำมาฮะสิบทำมาเนี่ย คนที่เป็นหมออายุตอนนี้อายุสี่สิบแล้ว ผมทำมาตั้งแต่เขาเขาอยู่เรียนชั้นประถม เปลี่ยนฮะ เพราะนั้นศิลปะและดนตรีนั้นเป็นเรื่องผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะ ตอนนี้เอาครับพอเรื่องของ ตั้งสมมติฐานแล้วตกลงจะเอาสมมติฐานตรงนี้ไปสู่ความเป็นจริงได้อย่างไรอกทเนี่ยลองให้ไปทำอย่างนี้นะ ผมเอายังไงครับไม่เอาจากที่อื่นเพราะนั้นอกทก็ไม่เอาคนอื่นนะพอไกรศรี มาเลยเขตหนึ่งเขตสองที่ ที่จังหวัดเลยเนี่ย ให้เขาเอาคะแนนโอเน็ตวิทย์คณิตเนี่ยมานั่งเรียงเลย ในโรงเรียนขนาดเล็กเขตหนึ่งเขตสองนะเอา top สิบ เอา top สิบ วิทย์คณิตและเอาครูคนที่สอนมา มาเจอผมตอนบ่ายวันอาทิตย์เวิร์กช็อปเริ่มวันจันทร์ ที่น่าสนใจมากเลยนะครับมีเด็กคนหนึ่งเพิ่งเพิ่งจบสอนได้ปีเศษๆโอ้โหเก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยอยู่ในวิทย์นะสอนได้ปีเศษๆขณะเดียวกันในกลุ่มวิทย์เนี่ยสิบคนนะมี อาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งสอนวิทย์มาสามสิบสองปีโอ้โหเถียงกันแบบ จะจะฆ่ากันนึกออกไหม ประสบการณ์มันต่างกันเยอะประสบการณ์หนึ่งปีกับสามสิบสองปีนึกออกไหมไอ้ความคิดเดิมๆอะไรกับไอ้ความคิดรูปแบบใหม่เลยเนี่ย เหมือนกับเราคุยกับลูกไม่เคยรู้เรื่องอะท่านต้องไม่คิดอะไรอะเออแล้วเราก็จะบอกเอ๊ะทำไมพ่อพูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่องก็พ่อเชยอะถ้าคิดจะพูด <laughs> นะ แต่ดีมากเลยครับแต่ในท้ายที่สุดนะผมก็ต้องไปนั่งเป็นกรรมการตรงนั้น ผมบอกไม่มีใครผิดหรอกครับไม่มีใครผิดเราวัดกันที่ผลสัมฤทธิ์ถูกไหมไม่มีใครผิดอันนี้คือ top สิบ วัดที่ผลงานครับไม่ได้วัดกันใครสอนมานานกี่ปีผมไม่เคยสนใจเรื่องนี้ คุณจะสอนมานานกี่ปีผมไม่สนใจผมวัดที่ผลของงานผลสัมฤทธิ์ของเด็กชัดไหมผมก็เข้าไปนั่งเลยอย่าทับ ออกมาดีมากเลยนะครับ ปรากฏว่าผมได้ Key Success Factor มาสิบตัว อันนี้เป็นข้อสรุปนะครับว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จที่จะให้ผลสัมฤทธิ์วิทย์คณิตสูงขึ้นนั้น Top ไฟว์ ห้าปัจจัยแรกหนึ่งครูมีความรู้ สองครูมีเทคนิคการจัดการเรียนรู้ สามครูมีความรับผิดชอบเห็นไหมครับเรื่องจิต สี่ครูมีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม ห้าครูมีการติดตามประเมินผลผู้เรียนอย่างเข้มข้น เห็นไหมครับครูทั้งนั้นเลย นี่ครูทั้งนั้นเลย <laughs> มีเรื่องจิตกับความรู้ความสามารถ ส่วน Key Success Factor ตัวอื่นเนี่ยเป็นรองนะครับเช่น เช่นต้องมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะวิชาการผู้เรียน เช่นต้องสร้างบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ เช่นต้องมีการนิเทศติดตามกำกับแบบมีส่วนร่วมและต้องมีการระดมระดมทรัพยากรจากภายนอกเพราะโรงเรียนขนาดเล็ก ใช่ไหมครับ จากตัวเขาทั้งหมดเลยเห็นไหมครับพอไก่สีจากตัวเขาทั้งหมดเลยที่มาสองร้อยกว่าคนไม่เอาข้างนอกเลยนะ อยากจะให้ไปทำอย่างนี้กับอกทนะครับเอาดูต่อไปนะ มาดูผอสี่ร้อยผอสี่ร้อยโรงเรียนนะครับที่ผมทำในโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผมจะถามว่าสิ่งที่ผมทำนี่ใช่การวิจัยไหมครับ ใช่นะครับ การวิจัยคือการหาคำตอบอย่างเป็นระบบจึงเชื่อถือได้ นี่เป็นระบบมากเลยนะครับ วันเดียวในวิจัยออกเลย ถ้าถ้าถ้าไม่เรียกวิจัยคืออะไรเราพบบ่อยนะเราทำงานชุมชนเนี่ยที่ชัยนาทเนี่ยตอนนั้นพี่ศักดิ์อยู่ที่วัดหัวตะพานเนี่ยจำได้ไหมที่มีกลุ่มแม่บ้านทำก็เต้าเจี้ยวอร่อยมากอะ ผมก็ไปถาม ป้าโอ้โหไปพัฒนาสูตรเต้าเจี้ยวมายังไงเนี่ย โอ้โหเขาก็บอกใหญ่นะเขาเขาคิดสูตรใหญ่ แต่ไอ้สูตรที่ดีเนี่ยเขาไม่ได้จดไว้ <laughs> เพราะนั้นไปทำใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่เรียกวิจัย ถ้าวิจัยต้องเป็นเหมือนกับเอดิสันที่หลอดไฟนี่ต้อง สองพัน ครั้งมั้งพอจะเสร็จมีการจดบันทึก อันนี้ก็เป็นหลักทรงงานของในหลวงอีกหนึ่ง ต้องมีการจดบันทึกเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ผมก็ใช้หลักทรงงานของในหลวง วันนั้นมานะครับ มาปุ๊บเนี่ยรุ่นละร้อยคนเนี่ยผมไม่ได้เลคเชอร์นะครับผมเตรียมแบบสอบถาม ว่าถ้าท่าน เป็นผู้ปกครองกำลังจะเอาลูกเนี่ยไปเข้าโรงเรียนท่านดูโรงเรียนตรงไหน จึงจะตัดสินใจเอาลูกเข้าโรงเรียน อาจจะเรียกว่าสเปคผู้ปกครองก็ได้ ท่านเห็นไหมครับ เขาดูผู้บริหารดูคุณภาพผู้บริหารเขาดูคุณภาพครูแต่ ที่เขาดูมากๆเลยเขาดูคุณภาพนักเรียนครับ เขาเขาให้ความสำคัญกับคุณภาพ ผู้เรียนนั้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูที่คุณภาพครู สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูคุณภาพผู้บริหาร สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดูทั้งพฤติกรรมนักเรียนดูทั้งผลสัมฤทธิ์การเรียนท่านเห็นไหมครับ แล้วก็ดูความร่มรื่นของอาคารสถานที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะชาวบ้านไม่ได้ไปดูแล้วครับบริหารงานยังไงอะไรเขาดูเฮ้ยโรงเรียนนี้ดีนี่ดูสะอาดดีดูร่มรื่น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเขาก็ดูว่าโรงเรียนนี้เนี่ยชุมชนไปมีส่วนร่วมไหมนะครับเขาให้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุปกรณ์การเรียนการสอนเขาให้เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ท่านเห็นไหมครับเขาให้ความสำคัญกับเด็กถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับครู สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับผู้บริหาร สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับความร่มรื่น ของสถานศึกษา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับความร่วมมือขององค์กรชุมชน เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุปกรณ์การเรียนการสอนเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็นเป้าหมายของผอ.แล้วใช่ไหมครับที่จะทำโรงเรียนอันนี้ชัดไหม อันนี้คือเป้าหมายของผอ.ทุกท่านในที่นี้นะร้อยคน เห็นไหมครับยังไม่ได้สอนอะไรเลยให้คิดก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผมเก็บตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็ ให้ตอบต่อ แล้วถามเขาว่าถ้าผอ.จะทำให้โรงเรียนเป็นอย่างนั้นเนี่ย เค เอส เอฟ คืออะไร ก็สรุปได้ว่านะครับ เค เอส เอฟ ที่สำคัญนั้นถ้าดูนะที่สำคัญนะให้ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือคุณภาพของครูและบุคลากร เค เอส เอฟ ตัวที่สองเนี่ยคือคุณภาพของผู้บริหารคิดไปข้างหน้าได้ไหม นะครับสร้างระบบบริหารจัดการที่ทำงานด้วยใจได้ไหมมีภาวะผู้นำไหม นะครับ เค เอส เอฟ ตัวที่สามเนี่ยการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยถ้าไม่ทุบรั้วโรงเรียนเนี่ยไปไม่รอดหรอกครับ อะไรอะไรก็ขาดนะครับ เค เอส เอฟ ตัวที่สี่เนี่ยเป็นสื่อการเรียนการสอนตัวที่ห้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนตัวที่หกเป็นสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาตัวที่เจ็ดเป็นระบบการบริหารจัดการ แต่เขายังติดครับยังติดเรื่องงบประมาณ ซึ่ง เค เอส เอฟ ตัวนี้เนี่ยผมขอตัดออก เพราะว่างบประมาณเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจถูกไหมครับ คนอื่นตัดสินใจส่งมาให้เราเพราะนั้นเวลาเราจัดทำแผนเราจะตัด เค เอส เอฟ คำว่างบประมาณออก แต่ผมให้ข้อคิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าผมเป็นผอ.โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย เขาเสนอว่า เค เอส เอฟ คณะกรรมการสถานศึกษาเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจะให้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คณะกรรมการสถานศึกษามีความสำคัญมากครับเพราะเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเป็นโรงเรียนที่ยากจน เราจะใช้ประโยชน์นะครับจากความรู้ความสามารถจาก connection ของกรรมการสถานศึกษาเนี่ยช่วยระดมสรรพกำลัง ถ้ากำลังสติปัญญากำลังทรัพยากรเนี่ยนะครับรวมทั้งกำหนดทิศทางของการบริหารสถานศึกษา